สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมสวนสตรอเบอรี่ของเพื่อนนะคะ เราจะพาไปดูสวนสตรอเบอรี่แล้วก็เก็บสตรอเบอรี่กัน
Mom, look at this.
Hmm? Yeah, you can eat now.
Really?
สวนโมมาเนี่ย
So you're telling me I can eat it now? Even though it's dirty.
How come dirty? It's not dirty.
It is dirt on it. Check me eat dirt.
หน่วยบ่ทันได้แดงปานใดเด้อจ้าเพราะว่าคนงานเพิ่งมาเก็บออกไป เพิ่นก็สิเก็บหน่วยแดงๆออกไปขายเนาะจ้ะนี่ก็สิยังหน่วยประมาณนี้
That's better.
อาจสิเป็นมื้ออื่นเพิ่นค่อยสิเก็บไปอีก
Dang, that tastes good.
ปีนี้แดดบ่ค่อยมี เจ้าของสวนเพิ่นว่า มันก็เลยบ่ค่อยมีลูกแดงดีละจ้ะ ปกติค่าปกติทุกปีนี่มันสิหน่วยแดง
Look at these beauties right here.
เต็มสวน แต่ว่าปีนี้เนี่ยมันมีซีแดดแต่ว่าปีนี้อากาศบ่ค่อยบ่ค่อยร้อนจ้ะ มันก็เลย สตรอเบอรี่ก็เลยบ่ค่อยแดงแล้วหน่วยใหญ่เลยจ้ะ สตรอเบอรี่สวนนี่ทั้งหอมทั้งหวานเลยจ้ะ หอมหวานมาก
Wow, this stuff. And I found this. This is beautiful.
ลูกใหญ่ๆ
And you think you have red and have white.
หวานพร้อม
This one's not
มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ
But when this uh, uh, Can I eat it now? Flying stuff. Take a look at this beauty. Seriously, I could see one another beauty. Yeah.
หน่วยใหญ่ปะจ้ะ สตรอเบอรี่ใหญ่มากนะคะสวนนี้ ทั้งใหญ่ทั้ง หวาน
Okay, come here. Show you another one. Yeah. You can take this one. Go back. Go back. Hmm?
หน่วยแบบนี้แหละจะหวาน
Go back.
หวานหวานนี่หน่วยแบบนี้สิ หวานหอม
One here. Where'd it go?
What?
เบิ่งนั่นนี่จ้านั่นนี่น่ารักที่สุดเลยหน่วยแบบนี้ก็หวานดีด้วยนี่ โอ้ very big ฮะ
Some ants just take off. Maybe worms and stuff.
อ่ะก็ตรงหัวมันเนี่ย
Maybe some worms.
นะกินสิอร่อยไหมลูก หวานไหม
Yeah.
หวานหวานหรือเปรี้ยวหวานหรือเปรี้ยว
Yummy. It's good.
หวานอืม
It's not sour.
อืม
Tastes good.
อือหือเอากัดคำใหญ่ๆสิกัดคำใหญ่ๆงำอืม
Also, there's there's another beauty over there. Why?
What about this one, huh?
Mm. You want this one?
อืม
You could have it.
อยู่กินรส
There's a butter. Hola!
น้อยน้อยๆเองสิหวานหวานด้วยจ้ะลูกเล็กๆแบบนี้ก็หวานอร่อยดีนะคะ
Oh. Ah.
หากินน้อยหน่อยสิจ้ะหอมมากไม่แพ้กับลูกใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนเก็บเล็กๆ
Oh no.
Don't pick too much, darling.
Why?
There's supposed to be a cannon.
Yeah.
อร่อยไหมลูก
I'm trying to do it, but I can't.
หวานเปล่าหวานไหม
Yeah, all of these are yummy.
I'm gonna.
อือฮึ
Even though I haven't, I haven't tasted it.
I like a small one.
อืม Very yummy, small one.
A little baby. Have under under anything. So I got jump under. Sounds.
Strawberry, strawberry.
Yeah, that's the one I'm talking about. What? There's a worm in here. Oh, he, he's, he. Look at this little boy.
เออ นั่น very small นั่นน่ะ
Tiny.
Very very tiny นะวันน่ะ
I know. You can take a bigger look at it.
หืม ระวังระวังเดี๋ยวจะโดดของนายโย ไหนดูซิ Compare to that one. เดี๋ยวก่อน
That's giant.
Look at that, how different. One like that one, that one sweet.
Yeah.
See the driveway. See the road. Down there.
Um. Um. Uh, um. What?
หน่วยใหญ่เนาะจ้ะ ลูกใหญ่ๆหวานๆพุ่นมีอันบักใหญ่ อันนี้พันธุ์แดงดีเทีย
Uh, four
Up. Tommy,
What I do?
do you put your feet on the mat?
No.
Come on.
Just a mud splash. Is it solid or not? Okay, start, start here. And first you gotta say if it's solid or not. Is it solid? Yeah.
เก็บสตรอเบอรี่เสร็จแล้วก็บัดนี้ก็สิย่างไปเบิงโรงแพ็คสตอเพิ่นแล้วจ้ะเอาระวังจะตกน้ำ
What's me? Wait. Now what? You can
อากาศดีดีเด้อจ้ะอยู่ในฟาร์ม ถ้าตกกลางคืนมานี่ท้องฟ้าเห็นดาวว่าแม่นหมดทุกดวงอะโลด
They got two. Or not. Oh yeah.
Trying to the ground. Anything happen?
โอ้ย
No. This should be dry.
you you ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะลูก you ใส่รองเท้าธรรมดาเนี่ยมันจะ muddy นะ
I
เอาบ่ได้แจ้ง <laughs> บ่ได้แจ้ง <laughs> อันนี้คือบรรยากาศในโรงแพ็คเด้อจ้ะพอเพิ่นเก็บมาแล้วเพิ่นก็สิเอามาไว้เป็นถาดๆแบบนี้เด้อจ้ะมันก็สิมีเพิ่นก็สิมีพนักงานเก็บของเพิ่นแล้วก็มีพนักงานแพ็คเนี่ยเคร่งเครียดเด้แต่ละคนพนักเอ่อพนักงานแพ็คพนักงานเคร่งเครียด
สวย
อืมอันนี้
มามาจ้ามา
อันนี้เฒ่าแก่ใหญ่แล้วจ้ะนี่เป็นเป็นเจ้าของฟาร์มได้นี่เฒ่าแก่ใหญ่
แมนจ้ามา
คุณเด้อ
คล่องแคล่วบ่เนี่ย
เอ้ยคล่องแคล่วว่องไวขนาดเด้อเฒ่าแก่ใหญ่
อืมไม่ธรรมดาแล้วเนาะ
อืม
มาเด้อมาเด้อ
อืมสตรอเบอรี่ส่วนนี้หวานหวานนะจ้าทั้งหวานทั้งหอมทั้งแซ่บคือแม่ค้าเลยนี่
เบิ่งเบิ่งเจ้าของ
อืมเบิ่งแม่ของอโลดแก้มนี่เป็นสตรอเบอรี่แล้วแก้มแดง
แม่
อืม พอเพิ่นแพ็คเสร็จแล้วเพิ่นก็สิมีคนมารับไปขายต่อ
มามาหาคนงานอยู่
อืมรับสมัครพนักงานเพิ่มค่ะ
หาคนงานอยู่มาเด้อ
กล่องน้อยๆยังสี่กล่องจากบาทไหมค่ะ
กองละสองจ้า
กล่องละสองดอล ถ้าบ้านเฮาก็สี่สิบ สี่สิบหกบาทเนาะบ้านเฮาเนาะถ้ากล่อง
แม่
กล่องน้อยๆยังสิ อ่า สองร้อยห้าสิบแกรมเด้อจ้ะ สองร้อยห้าสิบแกรม สองดอลลาร์เป็นบ้านเฮาก็สี่สิบหกบาทเด้อจ้ะต่อกล่อง